จะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินในนี้นะคะในวันที่วันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้ โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณ ภาคละ ห้า วันนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะ แต่ว่าวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ
ข่าวดีชาวนาลุ้นเงินหมื่นเข้ากระเป๋า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ล็อตแรกให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อเตรียมโอนเงินให้กับชาวนาแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับแอดมินบายดอกหญ้า channel ในช่วงบ่ายๆเย็นๆกันค่ะ หลังจากที่รอคอยกันมานานนะคะ ก็มีความชัดเจนและใกล้เข้ามาขึ้นทุกวันแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ก่อนอื่นแอดมินก็ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะคะ ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือในส่วนนี้ล่าสุดนะคะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเอกภาพพลซื่อ โฆษกกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้กล่าวย้ำนะคะ คุณสมบัติของเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการสนับสนุน ค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกินครัวเรือนละ สิบ ไร่ หรือว่าไม่เกินครัวเรือนละ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ ว่านะคะต้องเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด รอบที่หนึ่ง กับกรมส่งเสริมการเกษตร ซึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของกรมส่งเสริมการเกษตร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กล่าวก็คือค่ะ เป็นเกษตรกรที่เพาะปลูกในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสิบเจ็ด และภาคใต้การเพาะปลูกข้าวรอบที่หนึ่งจะเป็นในช่วง สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ อยู่ระหว่างการดำเนินการประมวลผลรายชื่อเกษตรกรและจะส่งรายชื่อเกษตรกรให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกส ตั้งแต่วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ โดยนายเอกภาพระบุนะคะ เกษตรกรสามารถตรวจสอบการขึ้นทะเบียนและรับสิทธิ์ภายใต้โครงการได้ที่เว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์ค่ะ เว็บไซต์ที่จะเข้าไปตรวจสอบนะคะ ก็เป็น e f a r นะคะ m e r dot d o a e dot g o dot t h นะคะ slash c h e c k f a r m e r หรือสามารถนะคะตรวจสอบผ่านทางแอปพลิเคชัน Farmbook ค่ะ ส่วนเว็บไซต์แอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบกันได้ตลอดเวลาค่ะ
ก็มติครม.ก่อนค่ะ มีการอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะ ในเรื่องของมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยนะคะ และผู้ประกอบการ รัฐวิสาหกิจ ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะคะหรือ เอส เอ็ม อี นี่เองนะคะก็ถือว่าจะเป็นเรื่องนี้จะเป็นข่าวดีนะคะก็ มีมาตรการช่วยเหลือนะคะลูกหนี้กลุ่มเปราะบางอื่นของสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ เอส เอฟ ไอ นะคะแล้วก็เพื่อให้แก้ไขปัญหาหนี้สินโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนขึ้นนะคะพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงด้วยนะคะเรื่องนี้แล้วก็ก็วันนี้ก็ให้รายละเอียดนิดนึงจะได้ พอเข้าใจเบื้องต้นนะคะ เรื่องของการลดภาระการชำระหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยค่ะผ่านการปรับโครงสร้างหนี้นะคะเน้นการตัดเงินต้นและก็ยกเว้นดอกเบี้ย เมื่อลูกหนี้ปฏิบัติได้ตามเงื่อนไขค่ะเพื่อให้ลูกหนี้สามารถรักษาทรัพย์สินเช่นบ้านรถยนต์รวมถึงสถานประกอบการของตัวเองไว้ได้ค่ะการให้โอกาสลูกหนี้นะคะ เอ็น พี แอล มียอดหนี้ที่ไม่เกิน ห้าพัน สามารถปิดหนี้ได้นะคะอันนี้ก็มีการได้สำรวจมาแล้วนะคะสำหรับลูกหนี้ที่มียอดไม่เกิน ห้าพัน เราก็ให้รับการปรับโครงสร้างหนี้ ได้นะคะเพื่อจะให้พวกเขาได้สามารถปิดบัญชีหนี้ได้แล้วก็สามารถเคลียร์ในเรื่องของเครดิตปรับปรุงประวัติการชำระหนี้ด้วยนะคะเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่อไปในอนาคตได้ค่ะ ข้อที่สามนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสถาบันการเงินเฉพาะกิจนะคะ เอส เอฟ ไอ นะคะยังมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มเปราะบางเพิ่มเติมทั้งลูกหนี้ที่มีประวัติของการชำระหนี้ดีเพื่อให้กำลังใจในการรักษาวินัยการเงินการคลังการคลังต่อไปนะคะแล้วก็ลูกหนี้ที่มีปัญหาการชำระหนี้เรื้อรังด้วยค่ะ มาตรการการช่วยเหลือลูกหนี้ของ non-bank นะคะก็โดยการลดภาระการผ่อนชำระค่างวดเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยร้อยละสิบเช่นจากอัตราดอกเบี้ยร้อยละยี่สิบห้าต่อปีก็จะเหลือเพียงละร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้นค่ะซึ่งรายละเอียดต่อไปนะคะเดี๋ยวจะให้ทางกระทรวงการคลังเสนอในดีเทลทุกอย่างนะคะแล้วก็เผื่อมี คิว แอนด์ เอ อะไรเพิ่มเติมค่ะ เรื่องที่สองค่ะที่ครม.มีมติในวันนี้เห็นชอบนะคะร่างพระราชบัญญัตินะคะการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและให้บริการแก่ประชาชนนะคะตามที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเสนอค่ะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่มีการมาขอใบอนุญาตต่างๆนะคะก็จะรับบริการจากหน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นการลดขั้นตอนต่างๆที่ไม่จำเป็นนะคะเรื่องของการปรับปรุงในเรื่องของระบบค่ะแล้วก็ขั้นตอนการขออนุญาตค่ะตลอดจนจะมีการให้มีการใช้ใบอนุญาตหลัก Super License นะคะแล้วก็จะมีการจัดตั้งศูนย์รับคำ รับคำขอกลางขึ้นในหน่วยงานของรัฐค่ะและก็จะรับเอกสารคำขอต่างๆที่อาจจะยื่นได้โดยวิธีการอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักนะคะเราก็จะพยายามทำในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ให้มากยิ่งขึ้นค่ะ เรื่องที่สามค่ะครม.ได้อนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรนะคะแล้วก็กระทรวงการคลังเสนอเรื่องการปรับปรุงแนวทางการดำเนินงานตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรลูกหนี้ธนาคารของรัฐสี่แห่งนะคะ โดยให้เกษตรกรสมาชิกกองทุนฟื้นฟูที่แสดงความประสงค์ขอเข้าร่วมโครงการเพิ่มเติมเบื้องต้นนะคะในตอนนี้จำนวน หนึ่งหมื่น หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ รายนะคะและที่แจ้งเพิ่มเติมภายหลังให้ได้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการแต่ทั้งนี้นะคะก็ต้องไม่เกินกรอบเงินของงบประมาณที่เคยผ่านครม.มาแล้วนะคะนั่นคือ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกหก ล้านบาทนะคะตามที่ครม.ได้เคยอนุมัติไว้ค่ะ นอกจากนี้นะคะรับรายงานได้รับรายงานการ จากกระทรวงการคลังและก็กระทรวงเกษตรนะคะว่าการที่ครม.เห็นชอบเมื่อวันที่สามธันวาคมที่ผ่านมาค่ะเรื่องของโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้เกษตรกรสามารถดำรงชีพอยู่ได้แล้วก็ลดทุน ของการผลิตของการเกษตรกรนะคะให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นอันง่ายๆก็คือไร่ไร่ละพันนะคะอันนี้นี่คือหัวข้อของไร่ละพันนะคะก็คือ ไม่เกินครัวเรือนละสิบไร่นะคะแล้วก็ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะกระทรวงการคลังเริ่มจ่ายให้กับเกษตรกรจำนวนประมาณ สี่จุดสาม ล้านรายนะคะใช้งบประมาณทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน ล้านบาทจะเริ่มนะคะแจกเงินนะคะส่งเงินในนี้นะคะในวันที่วันจันทร์ที่ สิบหก ธันวาคมนี้โดยเริ่มจ่ายในแต่ละภาคใช้เวลาระยะประมาณ ภาคละ ห้า วันนะคะแล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมก็กระทรวงการคลังก็จะชี้แจงต่อค่ะแต่ว่าวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้เริ่มจ่ายแล้วค่ะ จบแล้ว ค่ะ ค่ะใช่อันนี้ก็คือมีการได้คุยเอ่อทางทั้งทางท่านเอ่อเอ่อทั้งตันสวยที่ที่เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศของที่เมียนมานะคะก็ได้มีการคุยกับทางทูตของเราเรียบร้อยที่นั่นก็คือว่ามันติดเรื่องของโปรโตคอลในการในการที่จะส่งออกมาแต่ว่าจริงๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าที่คุยล่าสุดก็ตัวดิฉันเองนะคะก็ได้มีการส่งเมสเสจฝากไปทางท่านทูตที่นั่นนะคะว่ามีความห่วงใยและอยากให้ปล่อยตัวให้ได้เร็วที่สุดนะคะรัฐมนตรีจะมีการพบกันในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะจริงๆแล้ว process ของการปล่อยตัวเนี่ย ยังติดอยู่ที่ฝั่งที่เมียนมานะคะเรื่องของโปรโตคอลแต่เรื่องความปลอดภัยหรืออะไรเนี่ยไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วนะคะแล้วก็คาดว่า คิดว่าน่าจะ เท่าที่คุยกันในในในอินไซต์ว่าคิดว่าภายในภายในประมาณไม่หลังปีใหม่นิดหน่อยก็จะเรียบร้อยหมดทุกอย่างในเรื่องของเอกสารด้วยค่ะแล้วก็โปรโตคอลต่างๆ
นอกจากเรื่องของการปล่อยตัวเรื่องของคดีความต่างๆได้มีการพูดคุยกันไหมคะ
ค่ะได้มีการพูดคุยตรงนี้นะคะแล้วก็คิดว่ายังไงก็ตามในของรายละเอียดก็คงต้องต้องต้องคุยกันต่อค่ะแต่ในเรื่องของชีวิตความปลอดภัยของเอ่อคนที่ถูกจับไปทั้งสี่ท่านก็ไม่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะ
ท่านนายกได้เห็นหนังสือของคุณสนธิ คุยหรือยังคะในเรื่องของการคัดค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สิบ
ค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะก็อันนี้นะคะเราก็เราก็ได้ ได้ได้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ก็ต้องให้มั่นใจนิดนึงว่าเราก็ต้องหา ในเรื่องของ ประโยชน์ของประเทศเป็นเป็นสำคัญนะคะซึ่งก็อยากให้ทุกฝ่ายใจเย็นๆกันนิดนึงนะคะมันไม่มีการ บิดเบือนอะไรไปไปไปนอกจากนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นหนังสือที่ได้ก็ก็ก็ได้รับแล้วค่ะแล้วก็ทุกหน่วยงานก็ช่วยกันดูค่ะ
ที่ออกมาท่านนายกบอกว่าจะรับฟังความคิดเห็นรูปแบบของการรับฟังความคิดเห็นจะเป็นยังไงจะเป็นการเปิดเวทีสาธารณะหรือเปล่าคะหรือยังไง
อืมจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเรามีเรามีหน่วยของการที่จะรับฟังความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะก็ผ่านทางนั้นได้อย่างที่ทางคุณสนธิได้ได้มายื่นจดหมายอะไรอย่างนั้นก็เป็นการรับฟังความคิดเห็นอย่างนี้เช่นกันแต่ว่าทุกอย่างที่เราได้มาค่ะเราเรารับพิจารณาเราก็ทราบดีว่าทุกๆเรื่องมันมีในเรื่องของความคิดเห็นที่แตกต่างกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเปิดเวทีสาธารณะหรืออะไรค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านนายกก็หมายความว่ายังยืนยันที่จะเดินหน้าในเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบ
อันนี้อันนี้เรากำลังดูในเรื่องของรายละเอียดว่าผลกระทบอะไรยังไงบ้างค่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าเดินหน้าหรืออะไรแต่พิจารณาในสิ่งที่โดนนำเสนอมาก็พิจารณาให้รอบคอบยิ่งขึ้นค่ะ
การตั้งคณะกรรมการที่จะไปคุยในเรื่องข้อตกลงตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
คืบหน้ายังไงแล้วคะ
ก็มีความคืบหน้าค่ะแต่ว่ายังไม่ final ค่ะ
เหตุผลที่ยังไม่ final เพราะอะไรเพราะท่านนายกเคยพูดว่าหลังจากเดินทางกลับจากต่างประเทศ
ใช่ค่ะ ก็มีการตามในเรื่องของคณะกรรมการค่ะแต่ว่าก็ยังมีในเรื่องของรายละเอียดที่ค่อนข้างเซนซิทีฟพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยจะตั้งหรือจะเคาะเรื่องกรรมการเนี่ยเราก็อยากให้เป็นไปอย่างที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็จะไม่ติดขัดในเรื่องของอะไรเพิ่มเติมค่ะแต่ก็เร่งอยู่ไม่ได้ปล่อยเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่เป็นหนึ่งในเรื่องที่อยู่ใน list ที่ นึกถึงอยู่ทุกวันนะคะ
ท่านนายกครับท่านนายกจะไปตอบกระทู้บ้างไหมครับจะไปตอบเรื่องอะไรครับ
ก็จริงๆแผนไปตอบอยู่แล้วนะคะถามว่าไปบ้างหรือเปล่านี่ก็จริงๆอยากไปนะคะแต่ว่าอย่างการทำงานของตัวดิฉันเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีก็กระจาย หน้าที่ให้รองนายกช่วยกันทำนะคะเพราะฉะนั้นการตอบกระทู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรองนายกหรือรัฐมนตรีในส่วนที่รับผิดชอบโดยตรงก็คิดว่าไปตอบกระทู้ก็จะตรงกว่านะคะและให้รายละเอียดในเชิงลึกได้มากกว่าแต่ว่าแน่นอนค่ะต้องมีการเข้าไปอยู่แล้วไม่ได้ละเลยในงานของสภาอยู่แล้วค่ะ
ลักษณะยังไงนายกถึงจะเลือกไปตอบเองนะครับ โดย
เอ่อ จริงๆก็ลองดูอนาคตดูค่ะว่ามีเรื่องไหนที่ที่ที่ได้หรือว่าเวลาที่เหมาะสมเพราะอย่างวันที่สิบสองนี้ที่ที่ได้ยินกันมาก็ไม่เหมาะสมในเรื่องของเวลาจริงๆเพราะว่าเราก็ทราบอยู่แล้วว่าวันที่สิบสองวางแผนมานานมากแล้วนะคะมีข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่เยอะแยะที่จะมาฟังในวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้วันที่จะลงพื้นที่ภาคใต้ยัง
คิดว่าน่าจะเป็นในช่วงของหลังปีใหม่ค่ะเพราะว่าตั้งใจจะลงไปในช่วงของฟื้นฟู ค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้เดี๋ยวลงไปในพื้นที่แล้วจะเกิดการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
ท่านนายกในฐานะหัวหน้าพรรคด้วยอ่าคิดเห็นยังไงกับเรื่องของพรบสกัดนิรโทษสกัดการปฏิวัติรัฐประหารค่ะเพราะตัวท่านนายกเองก็เคย ต้องบอกว่าได้รับผลนี้มาด้วยอะค่ะ
ค่ะ ในเรื่องนี้มีความคิดเห็นต่างกันอยู่แล้วนะคะในในทุกเรื่องต้องต้องก็ต้องรับฟังทุกฝ่ายค่ะแล้วก็ในรัฐธรรมนูญจริงๆก็มีเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะก็เราแต่เราต้องแสดงจุดยืนนิดนึงว่า จุดยืนเนี่ยในวันนี้นะคะพุทธศักราชนี้นะคะเราก็ต้องคุยกันว่าเราเนี่ยไม่มีรัฐบาลเนี่ย ไม่มี เจตนาหรือว่าอะไรที่จะไปแทรกแซงงานของกองทัพ นะคะอันนี้คือเรื่องหนึ่งก่อนแต่ว่าอะไร ที่ทำแล้วเกิดประโยชน์กับประเทศชาติก็ต้องร่วมมือกันคิดร่วมมือกันทำนั่นคือสิ่งที่ ในวันนี้ในปีนี้นะคะในรัฐบาลนี้ก็ต้องให้ความร่วมมือซึ่งกันและกันค่ะ
การที่ไปแตะในเรื่องของการที่บอกว่าจะสกัดไม่ให้มีการปฏิวัติอะไรแบบนี้เท่ากับเราไป คอยจุดเชื้อไฟให้มันเกิดขึ้นหรือเปล่าในกองทัพค่ะ
ไม่มีความตั้งใจในในในนั้นเลยนะคะเพราะว่าจริงๆเท่าที่คุยกับทางกองทัพทั้งหมดก็ไม่ได้มี ปัญหาอะไรกันเลยนะคะแล้วก็ ท่านรัฐมนตรีกลาโหมอยู่ตรงนี้นะคะก็คิดว่าเวลาทำในในการทำงานของท่านรองนายกภูมิธรรมเองเนี่ย เวลาทำอะไรก็รวบรวมความคิดเห็นอยู่แล้วนะคะไม่มีการที่จะทำอะไรโดยไม่ปรึกษากันเนี่ยไม่ไม่มีเพราะฉะนั้นเราเน้นค่ะเน้นว่าทำอย่างไรให้ประเทศเราสงบสุขประชาชนอยู่ได้อย่างมีความสุขไม่ใช่ว่า หาทุกมุมมองเพื่อความขัดแย้งอันนั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์กับใครเลยค่ะ
นายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าคะที่จะไม่ถูกปฏิวัตินะคะความตั้งใจนั้นไหมคะ
เมื่อกี้นักข่าวถามว่านายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนแรกในชินวัตรหรือเปล่าที่ไม่ถูกปฏิวัตินะคะทวนคำถามให้เผื่อไม่ได้ยินนะคะ ก็ไม่ทราบค่ะนี่สื่อมวลชนช่วยช่วยตอบด้วยกันแล้วกันนะคะแต่คิดว่าจริงๆในตอนนี้นะคะเรา ทางออกของประเทศนั่นก็คือการช่วยกันทำเศรษฐกิจให้ดีนะคะเพื่อให้ประชาชนมีกินมีใช้ไหมคะอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลก็เน้นย้ำในการประชุมทุกอย่างเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้แหละมันไม่มีเวลาของความขัดแย้ง นะคะไม่ว่าจะเป็นในระดับของประชาชนคุยกันข้าราชการรัฐมนตรีมันไม่ควรจะเกิดความขัดแย้งเพราะการขัดแย้งก็จะโฮประเทศไว้ไปต่อไม่ได้นะคะในวันนี้ที่ตัวดิฉันอยู่ตรงนี้ก็พยายามจะทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีรัฐมนตรีมีทีมงานเก่งๆอีกมากมายที่จะช่วยกันผลักดันประเทศให้ไปข้างหน้าก็ขอความร่วมมือจากทุกฝ่ายค่ะรักษาความสงบเอาไว้เพื่อที่จะให้ประเทศไปต่อประเทศชาติทุกคนอยากมาลงทุนเรายัง recover จากโควิด สิบเก้า ไม่หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องขัดแย้งบางเรื่องก็ต้องมองข้ามไปเพื่อประเทศแล้วก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนค่ะ
และการที่สสเพื่อไทยจะถอนร่างของเพื่อไทยออก
ค่ะ
เป็นเพราะไม่อยากจะสุมเชื้อไฟหรือเปล่าหลังจากกระแสสังคม
เป็นเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะคะสสนะคะมันไม่ไม่ไม่ใช่มติของพรรคนะคะก็เป็นสิทธิ์ของสสอยู่แล้วที่ที่อยากจะยื่นหรืออยากจะอะไรนะคะ
สี่ร้อยบาทนี่เป็นของขวัญปีใหม่ไหมคะค่าแรงขั้นต่ำสี่ร้อยบาท
ขอบคุณมากนะคะ สี่ร้อยบาทนี่ ค่ะเดี๋ยวทางทางท่านรัฐมนตรีแรงงานนะคะก็จะมีการประชุมกันด้วยในวันพรุ่งนี้นะคะแต่ว่าเมื่อกี้ก็แอบ กระซิบถามมาแล้วนะคะคิดว่าเราน่าจะได้ในในปีหน้าเป็นข่าวดีแน่นอนนะคะแต่ว่าเพิ่มเติมก็ท่านรัฐมนตรีอยู่นี้แล้วค่ะ
ทั่วประเทศไหมคะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูรายละเอียดเป็นยังไงบ้างอันนี้ยังไม่ทราบไม่ทราบรายละเอียดแต่ว่าความเป็นไปได้มีสูงค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ